โอเค สวัสดีผู้ชมวันนี้เราจะมาดู replay กันนะผู้ชม คลิปล่าสุดที่ผมดูไปเพราะว่าผมเห็นอะไรบางอย่างที่มันเหมือนผิดปกตินะ เหมือนเป็นชื่อผิดปกติ ไปนะผู้ชมเดี๋ยวผมก็ย้อนกลับไปดูก่อนนะ นี่กดเลย เล็ง8คูณ8ลดลงมาลดลงมา เป็น4อ่ะ นี่รอให้มันโหลดทันหน่อย นะผู้ชม รอดูไปแป๊บนึงมันจะแลกหน่อยนะ เพราะว่านี้แบบผมปรับเป็นแบบ ผู้ชมเดี๋ยวดูนะผู้ชม คือผมไปเจออะไรที่แบบประหลาดมากเลยผู้ชม คือดูชื่อนะ เดี๋ยวผู้ชมเตรียมตัวดูชื่อนะ เนี่ยเอ็มทนายเมอร์เมื่อกี้ งัดกระบาลนี่ชัดงัดกระบาลนะผู้ชม คือผมไปเจอชื่อนี้แปลกๆตั้งนาน แล้วนี่คือใคร ผู้ชมแล้วนะจากนี้นะคือช็อตเด็ดที่สุดแหละ นี่ผู้ชม MTM ทนายเมอร์ นี่ผู้ชม ดูนี่ดิ ดูชื่อผู้ชม นี่ คือสาเหตุที่ผมมาย้อนกลับไปดูเลย คือผมเห็นสังเกตชื่อนี้มาตอนที่ผมมาดู replay นี่แหละ ตอนแรกๆผมก็เห็นเป็นชื่อไทเมอร์อยู่นะแต่ผมไม่แน่ใจไงผมก็เลยมาแบบดูใน replay ผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมคือผมเจออุ้มเมอร์ ผมเจออุ้มเมอร์ครับผู้ชม